สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินอาหารโรงทานกันนะคะ วันนี้มีบุญวัดกลางนะคะ วันนี้เราอยู่กับพี่ปาง
Hi guys.
วันนี้เราอยู่กับพี่แขนะคะ
ตอนนี้
เพื่อนๆกินอะไรกันคะ
ช่องฟางข้าวไปเรื่อยนะคะ
ว้าวอันนี้รีวิวรีวิวค่ะ ได้อะไรมาคะสวยดาวได้อะไรมา
ได้เสือค่ะ
10 บาท อันนี้20 บาทนะคะ
เลิศมาก ว้าวมีแต่คนปังๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้เรามีอะไรกินกันคะ
วันนี้กิน
ขนมจีนน้ำยาดอง
สองจับนะคะ
สองอย่าง นี่นะคะ
ขนมจีนเหมือนกันค่ะ
หนึ่งจับ
แล้วก็ส้มตำ
ส้มตำค่ะ
อันนี้ของหนูเป็น ผัดผักแล้วก็ต้มจับฉ่าย
ถ้าไม่เชื่อว่าอยู่วัดจริงแพนไปหาพระค่ะ
เออถ้าไม่เชื่อว่าอยู่วัดจริง เดี๋ยวแพนให้ดูนะคะ
แต่ค่ะ
โอ้ค่ะ
ไปจะไปเอาน้ำจะเป่าโต๊ะให้
โอ้ค่ะ
กูไปเอาอยู่กูต่อมาถามเกี่ยวเลยไหนที่สองเกี่ยว